สวัสดีครับ พบกับผมทนายรถไถซิ่งครับ วันนี้จะพามาชม เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง ครับ ห้าสิบเจ็ดแรงม้าครับ ก็ใส่ปุ๋ยอ้อยครับวันนี้ ก็ใส่ปุ๋ยอ้อยก็ไร่ละร้อยห้าสิบครับ แถวบ้านผมจะคิดกันอย่างนั้นครับ ห้าเจ็ดศูนย์สอง นี่เป็นรถตัวใหม่ครับ ก็น้องใหม่ครับ ของคูโบต้าครับ ก็รุ่นนี้ก็สูงงวดอยู่ที่ประมาณปีละแสนสามครับ วงเงินดาวก็อยู่ที่ประมาณ หกหมื่นถึงเจ็ดหมื่นนี่แหละครับ ตามผมสอบถามเจ้าของรถดูครับ ก็ถือว่าเป็นรถรุ่นใหญ่ครับ ก็ใหญ่กว่า เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ นั่นแหละครับ ห้าเจ็ดศูนย์สอง ครับ ห้าสิบเจ็ดแรงม้าครับ แถวบ้านผมก็คิดกันไร่ละร้อยห้าสิบครับ วันหนึ่งนี่ผมว่าไม่ต่ำกว่าวันละสิบห้าไร่ครับ เพราะว่าได้เร็วครับ ก็เป็นรถใหม่ครับ ยังไม่ทันได้มีป้ายเลยครับ เพิ่งออกมาครับ เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลยครับป้ายทะเบียนยังไม่ทันได้ได้เลยครับรถรุ่นนี้ก็น่าใช้ครับ เพราะว่าเป็นรถใหม่ ก็เป็นรถรุ่นใหญ่พอสมควรครับนี่แหละครับ รุ่นนี้ก็งวดย่อยก็อยู่ที่ประมาณเดือนละสามพันครับ ก็รถทุกคันก็มีงวดย่อยทุกคันแหละครับ อยู่ที่เราจะเรียกส่งหรือไม่เรียกส่งครับ ถ้าไม่เรียกส่งก็ไปทบเป็นรายปีครับ ก็เป็นงวดรายปีอย่างเดียวก็หนักครับ แต่ถ้ามีงวดย่อยก็จะผ่อนเบาลงครับ ก็จะไม่หนักครับนี่แหละครับ คือความคล่องตัวของเขาครับ เสียงเครื่องนี่แน่นมากครับ เพราะว่าเป็นรถใหม่ครับก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ